สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคการเล่นท่า Backside Noseslide นะครับ ผมเคยทำลงในช่องแล้วแต่ว่ามันเป็นคลิปเก่าแล้ว วันนี้ก็จะมาทำเป็นคลิปใหม่ให้ทุกคนได้ดูกันว่าเทคนิคการเล่น noseslide ต้องทำอย่างไรบ้าง อันดับแรกเลย การวางเท้าของผมก็จะวางอยู่เนี่ย บางทีก็เหยียบน็อตนะ หรือบางทีก็จะลงมาหน่อย อันนี้อยู่ที่ความสูงของบล็อกที่เราจะเล่นด้วย จะยืนเต็มเท้า จะไม่ยืนปลายเท้านะ เพราะว่าถ้าเรายืนปลายเท้าเมื่อไหร่ ตอนที่เราแป๊กไปขึ้นบล็อกอย่างเงี้ย มันอาจจะแบบหลุดอย่างนี้ได้ เท้าเราก็จะอยู่บนบล็อก แล้วก็จะทำให้แบบไม่ไหลนะ หรือบางทีเท้าหน้าก็จะหลุดอะไรแบบนี้ เท้าหลังเราก็จะแป๊กแบบ ollie ทุกอย่างเลย ก่อนจะเล่นท่าเนี้ยเราต้องมี basic การแบบ ollie ที่ดีได้ระดับหนึ่งนะ basic การ frontside ก็อาจจะไม่ค่อยจำเป็นมากสำหรับท่านี้ เพราะว่าตอนที่เราเล่น noseslide นะเราจะไม่ frontside เข้าไปแบบ 100%เราจะโดดเข้าไปหา บล็อก 45 องศา ก็คือตอนที่ผมเข้าผมก็จะเข้าแบบไม่ขนานแบบนี้นะ ไม่ขนานแบบนี้ ผมจะเข้าแบบ nose เข้าหาบล็อก ตอนที่เราแป๊กไป ผมก็จะแป๊กไปข้างหน้า พอ nose มันแปะเข้าบล็อกแล้วอะตัวเราก็จะล็อกไหล่ไว้อย่างนี้เลย กับบล็อกขนานกับบล็อก เราจะไม่ปิดไหล่มาหรือแบบเปิดไปฝั่งนี้นะ ให้ล็อกอย่างนี้ มองไปข้างหน้า ตอนลงเราก็แค่ปิดไหล่นี้ ลงมา ก็สำหรับคนที่จะเริ่มฝึกนะ ผมแนะนำให้แบบ ฝึกแปะก่อนไถมาช้าๆก็ได้ แล้วก็ขึ้นไปแปะ แบบนี้ ทำแบบนี้บ่อยๆ แล้วมันจะทำให้เราแบบมั่นใจตอนที่เราแบบจะเริ่มเล่นท่านี้นะ ก็จะเริ่มฝึกแบบแปะกับขอบเล็กๆ แบบนี้ก่อนนะยังไม่ต้องไหลก็ได้แต่แบบพยายามขึ้นไปแปะเป็น noseslide แล้วให้ตัวเรามันยืนอยู่บนบล็อกได้ สำหรับคนที่ไม่เคยฝึกเลยหรือไม่มี basic เลย ผมแนะนำให้เข้าแบบเกือบแบบ 90 องศาเลยนะ ประมาณนี้เลย ก่อนที่เราจะขึ้นนะเราต้องกะระยะให้ถูกต้องนะสำหรับผมก็จะนี่เลยประมาณเส้นสีขาวตรงนี้นะที่ผมจะแบบแปะขึ้นไปเป็น noseslide นะ nose ผมก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ ผมก็จะแปะ ขึ้นไปเป็นแปะ noseslide บางคนกะระยะไม่ถูกเนี้ยเข้ามาใกล้เกินแล้วแปะขึ้นไปบางที ก็จะติดหรือบางทีก็จะแบบเลยเข้าไปเป็นแบบ boardslide อย่างเงี้ย การเข้าเราก็ค่อยๆปรับมา จากที่เราเข้าทิ่มหาบล็อกแบบเยอะเราก็ค่อยๆปรับมาจนเหลือแบบ 45 องศา เราจะไม่ยืนแบบขาตึงให้เราย่อเข่าเราลงไปนิดนึง จะไม่กดส้นหรือแบบปลายเท้าเยอะเกินไป แต่จะอยู่ช่วงฝ่าเท้านะครับ น้ำหนักทั้งหมด ตอนลงก็แค่บิดไหล่ กลับไปแบบนี้ ครับผมตอนนี้ก็อยู่กับน้องโกโก้ จะถามเทคนิคการเล่น noseslide ของน้องโกโก้ อย่างแรกก่อนเลย basic ต้องมีอะไรก่อน
เอ่อ ollie
แล้ว boardslide เกี่ยวไหมไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
เราก็ฝึกท่านี้ได้ก่อน boardslide ด้วยไหมคิดว่างั้นไหม
ใช่
แล้วแต่คนมั่นใจเนาะ เทคนิคการวางเท้าท่า noseslide น้องโกโก้
วางเกือบสุดโน้ตเท้าหลังแบบ ollie เลย
ก็คือแบบ
ตอนลูด
ไม่ยืนปลายเท้าแบบนี้แต่แบบวางเต็มอย่างนี้เลย
ใช่พี่ตอนลูดมามันจะได้แบบอยู่ตรงโน้ตพอดีใช่ครับแล้วก็เอ็น ตัวไป เอ็นตัวไปนี่เลย
ตอนเข้าของน้องโกโก้เข้าขนาดเลยไหม
45
ประมาณแบบเฉียงเฉียงเข้าอย่างนี้หรอ
ประมาณนี้
ก็ตามนี้เลยใช่ไหม
ใช่